แบ่งแล้วนี้แล้วมักดอกไม้ในแก้ม
แบ่งแบ่งแบ่ง
ว้ายอย่าถอน มันต้องยกเต็มพ่วงไหน มันจะเสียร่างกาย ฮะ นี่พอมันมีสีเหลืองสีเขียวสีส้มสีแดงสีฟ้า เออจะมันออกน้ำกัน มันสีน้อยว่าเอาอยากได้ดอกใหญ่มันจังอลังการ
เอาดอกของค่อยไหมล่ะ
สกาวเดือนก็ต้องอลังการขนาด
เอาดอกของค่อยไหมล่ะแม่แก้ม
ฮะ
เอาดอกของค่อยไหมล่ะ
ฮะ
เอาดอกของค่อยไหม
ไม่เอาดอกทองเจ้า ให้เจ้าเลย
เหมือนรู้ยังไงก็ไม่รู้แสนรู้จัง
เจ้าก็คอยต้องสู้รบกันอีกอยู่ มือใดบ่าวว่านได้น้อง
<laughs> มือกร
ว่านเอามาก่อนว่าเสียงอันมันอันสวนต้นทวนนั่นแหมว่าติดลิขสิทธิ์จักเพลง
เพลงไหน เสียงไผ่
มันสะท้อนกลับบึมบัมบึมบัมบึมบัมอยู่ มือว่านนี่นะ
มือก่อนมือวานนี่มือวานกับสะท้อนมือก่อนกับสะท้อน
เออว่าติดลิขสิทธิ์จักอัน
สอง
มันสวนจากของแหมบึมบัมมันฟังบ่ออกว่าเป็นเพลงอีหยัง
จากแล้ว มัน
แม่นมันไปมันตีกลับแหมไปตีกลับไปตีกลับ
ได้ยินแต่เสียงข่อยมันกับประกาศลิขสิทธิ์แล้วลงมือนี้
เป็นเพลงอีหยัง ว่าติดลิขสิทธิ์ AI น้ำหนักมันเกียร์เดียว
รักคนที่เขาไม่รักเรา นั่งเศร้าคง
นั่นละ
ใจ
ดอกยังไงสลัดตีค่ะ
ลมหายใจที่อยู่ยาวไกลจนป่านนี้ ก็เพราะชีวิตมีไอ้นั้นประจำ
เขาติดข้างล่างเสยไปแต่พี่แม่แม่ ติดมงกุฎตัวละกระดอกไม้
บัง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 
อะไรสิพังของ
เป็นแขกวะเดี๋ยวนี้ก็บังแท้
คันยายไล่เห็นยายไล่สิว่า อันเอียงก่อนยูทูบฉี่คาน
ขี้ข้านอยู่แซกกระเป๋าน้ำอยู่เดี๋ยวนี้
แม่แก้มหนูยืมกรรไกรหน่อย
แค่นี้จ้ะ
ขอบคุณครับเต้
ใกล้จะได้ไปหาละละเอื้อยเจ้าของอะดี ไปปึกเตียนก่อนนะก่อนเขาไปหัวหิน ไปหาเอื้อยก่อน เอื้อยจะปึกเตียนอ่ะ เออปึกเตียนมันอยู่บางแสนนี่หว่า <laughs> เออปึกเตียนเพชรบุรีก่อนนี่หว่าอยู่ก่อนถึงชาม เออปึกเตียนก่อนถึงชาม
ตามแล้วก็ไปหัวหิน
อะไร ถ้าจะไปก็บอกมันจะโทรบอกแม่ไว้ให้ โทรบอกแม่เอาบ้านไว้ให้หลังนึง ไม่จะไม่ให้พักโรงแรมไงโรงแรมมันอันนี้มันไม่ค่อยสะดวกถามว่าสะดวกไหมสะดวกอยู่ แต่สู้บ้านไม่ได้ไงแบบบ้านเป็นหลังมันโอเคกว่า จะโทรบอกผัวเก่าให้เพราะผัวเก่าเขาอยู่นั่นแม่ก็อยู่นั่น คนอะไรก็ไม่รู้ทำไมหล่อจัง
กินแล้วกันตัว โอ้ย
<laughs>
ก็จะไปเล่น
ที่ตนพ่อเอกเนี่ย เอาพี่หมองนั่งเอาเก้าอี้บอ แล้วเก้าอี้สีฟ้าสรุปว่าจะให้ใครนั่งหรือเขาเอามาให้ลูกสาว ฮะ เออหาก่อน แม่แก้ม ต่อให้หน่อย
ไปยังขึ้นฟ้ามาหน่อยมาตั้งเจ้าอยู่เปิดขึ้นไป เปิดขึ้นไปห้องกาก มันขาง่วขาคุ้ย
เอาที่เป่าเค้กแล้วเร็วๆถ่ายด้วยเด้อเขาจะเป่าเค้ก
มาแล้ว Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you เอา Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
เอาพ่อเอกไว้พรก่อน เดี๋ยวพ่อเอกไว้พรก่อน
จับไร น่ารักจัง
โอ้ยยังเยอะยังอีกโอ้ย เอ้โอ้พระเอกเสื้อให้แบบ สุดยอดเลย หอมเลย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 โอ้ยไปแล้วมัน
ไปแล้ว มาแกะเลยแกะเลย
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ เฮงๆปังๆร่ำรวยร่ำรวยไปนำกันเด้อจ้า
ครับ
Happy birthday ให้แม่น้อยมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
เอาอันนี้ของขวัญเล็กๆน้อยๆจากแม่บีนะครับ
อยู่ด้วยกันไปโดนๆค่ะ อันนี้ของขวัญจาก
ให้แม่หน่อยสุขภาพแข็งแรง
พี่น้อง
ย้ำคือสุขภาพแข็งแรง มีความสุขหลายๆเฮงๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปครับ
โอ้ยเห็นว่า เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
101 101 100เดียว
ตัวจำนำ ตัวจำนำพ่อ
ไม่ตัวจำได้ โอ้ย
ของแท้ของแท้ อันนั้นปีนยังอ่ะ
อะไรอ่ะ ไม่ความหมายว่า
เอ๊ สุดยอดเลยพ่อเอกแม่
หักแท้
เอ้ยเมียแม่
เออมาใส่ให้ทำแม่ไปใส่ละ
ไปละเอ้ยไปละ
มาใส่ให้ทำแม่มาทำแม่
ไปแล้ว ไปแล้วผู้ใดไปแล้วอยู่ไกลๆ
นั่งนั่งนั่งนี่ ไปรักลี่ยิ้มปุยปุยอยู่ไหนบุเนี่ย
เรารักลี่แล้ว
ไปอักยิ้มอยุ่ใจมาทำแม่ มาใส่ให้แน่
เออน่ะยิ้มปุยปุยได้ผู้เบาซื้อให้ ครับเฮ้ยพี่น้องเต็มเลยวันนี้ ครับ
อยากเห็นตัวเนี้ยอยากเห็นไอ้ถุงขาวเนี่ย
อะไร
อยากเห็นไอ้ถุงขาวเนี่ย
อย่าหายเพื่อนอย่าหายอย่าหาย
เปิดเลยเปิดเลย
ลิกกติก
ลิกติก
อะไรวูอะไรวู อะไรวู อย่างวู
มันเป็นน้ำหอมบอก เออไม่อย่างเนาะอันนั้นของแถม
แถม
โอ้ย
เปิดเลยเปิดเลย โอเคแจกเลยแจกเลยแจกออกหมด
โอ้ลิกติก
แจกเลย
แจกเลย
แจกเลยแจกเลยจ้าแจก
ลิปสติกมหานิยม สารหิงเรา
ปาดไปละ สีได้แม่สีได้แม่ โอ้สวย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 
ไป วันนี้เขาไปไม่หรอก
ไม่เงี้ย
ไป
แม่หน่อยแม่หน่อย
บ่เห็น
42 ขวดละจ้ะ
ฮะ นี่สองขวด
อันนี้ครบ42กันป่ะเนี่ย
2 ขวด
25ให้26
ยังจ้ะโอ้ยครบแล้ว
เอา26กับครบ41ด้วยย่าง42
ย่าง42
เออย่าง42เกิดพศเกิดปีกุล
ว่าเกิดปีเดียวกันสะดอก
เออกับปีเดียวกันนะปีกุลไหม ปีหมูใช่ไหม ปีหมูใช่ไหมนั่น
ปีแล้วเรายังเด็กอยู่
หลวงพ่อ